สวัสดีค่ะนี่กับข้าวมื้อเย็นนะคะน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูโตดนะคะ น้ำพริก ปลาทูแล้วก็มีแกงเลียงนะคะ3กล่อง พอยายแมวอยู่กัน3คนนะคะ นี่มื้อเย็นนะคะ มื้อเย็น3กล่องมีปักนอกก็มีแตงมีตัวมีผักกาด โอ้ไม่เหมือนกันได้นี่มีปักนอแต่อีกตาดนี่ไม่มีปักนอมีแกงเลียง ไอ้นี่ของร้านนะคะ ของร้านนี่กวนหนึ่งมีปัดปริกลูกเกลือยาวกับไก่นะคะไอ้นี่ปัดปริกลูกเกลือยาวกับไก่แล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นไก่ปะโลนะคะไก่ปะโล แล้วก็ตอนเที่ยงมาจ่ายมาตีหนึ่งกว่าแล้วนะคะนี่ แกงชูชี่ แล้วก็ปัด ไก่กับแตงกวา
ไอ้เนี่ยมันมาลบตั้งนานเลยวะ
นี่ของตอนเที่ยงนะคะ แต่ก็มาส่งตีหนึ่งกว่าแล้ว ไอ้นี่กล้องรอบเย็น
เมื่อจงเจ็ดได้เลยนะ
นี่เมื่อก้าวมือเย็นแหน่แมวนะคะ ตอนเที่ยงมีกล้องว่านกันต่อส่วนแต่ว่าหน้าไม่ กินไม่ร่อยเลยเละตุ้มเป๊ะ
โอ้นั่งโอ้
เอากับข้าวเบอร์เย็นเสร็จแล้วนะคะ
เจ้านึงอ่ะเจ้านึง โอ้นั่งโอ้
โยนร้อยเนาะ พูดอะไรมีเตี้ย
นั่งเลยได้อย่ามานั่งได้
ไม่ได้ตี
ตีเจ๊ตี
เดี๋ยวตอน6 โมงเนี่ยแมวใต้ดวงอาทิตย์ตกได้ล่ะ